อืม <laughs> เอาข้าวของยายไหม
ทานได้ ตลอด ตลอดเวลาใช่ครับไม่ต้องจองครับเพราะว่า
พี่แกงเผ็ดพร้อมแล้วค่ะ
หกถึงแปดชั่วโมงนะครับ แต่ว่าของเรา ทานได้ ตลอด ตลอดเวลาใช่ครับไม่ต้องจองครับเพราะว่า
พี่แกงเผ็ดพร้อมแล้วค่ะ
หกถึงแปดชั่วโมงนะครับ แต่ว่าของเรา
ก็ข้าวเจ้า ได้แกงเผ็ดเนื้อหมู ให้คุณตา ใส่ กับข้าวซ่อนนึงค่ะ ซ่อนแกงขวด ฝนตกแห้งเมื่อคืนเนี่ย น้ำออกจากยาม ถึงนี้ลำน้ำยาม
ตลอดเวลาใช่ครับ
ไม่จำกัดด้วย
ไม่จำกัดครับ
ซ่อนเนี่ยแหละย่าใส่ กะทิใส่ให้คุณตาแล้วก็คั่วแห้งๆคั่วแห้งๆครับ
ก็ ทานได้
ตลอด
ตลอดเวลา
เนี่ย
ใช่ครับไม่ต้องจองครับเพราะว่า
พี่แกงเผ็ดพร้อมแล้วค่ะ
หกถึงแปดชั่วโมงนะครับ แต่ว่าของเรา
ก็ข้าวเจ้า ฝนตกแห้งเมื่อคืนเนี่ย น้ำออกจากยาม ถึงนี้ลำน้ำยาม แบบ
จริงๆเนี่ย
อร่อย
ตอบโจทย์ pain point ของหลาย ๆ ที่นะครับ เพราะว่าลูก
อร่อยมากๆเลยกินไหม
จะต้องสั่งจองแต่ของเราเนี่ยสามารถสั่ง
เอาไหม เราทำให้ มกอัน เอาข้าวของยายไหม สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ กับหลานน้อย มาด้วยค่ะด้วยพี่น้องค่ะ มากิน
ทานได้
ตลอด
ตลอดเวลา
เนี่ย
ใช่ครับไม่ต้องจองครับเพราะว่า
พี่แกงเผ็ดพร้อมแล้วค่ะ
หกถึงแปดชั่วโมงนะครับ แต่ว่าของเรามีปริงนะครับ แล้วก็มี
ปลาซิวน้อย
อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเห็นอยู่ก็คือ
มันก็เอามาให้ค่ะ
ด้วยครับใช่ครับ
ก็ข้าวเจ้า เด่น ตำมั่วตำซั่วเพิ่นนี่ล่ะ ฝนตกแห้งเมื่อคืนเนี่ย น้ำออกจากยามถึงนี้ลำน้ำยาม ลำมั่วค่ะ มีหน่อไม้
แล้วก็มาทำเอง
มีลูกชิ้นปลา มีหมูยอ มีถั่ว มีถั่วงอกค่ะ แต่ว่าบ่มีสมผัก
ต่างๆแน่นอน เริ่มต้นหน่อยครับ
หมออูอูใส่หม้อค่ะ อูใส่หม้ออูแห้งๆนะคะ ออกใหม่ๆจะหน่อย แล้วสิไปให้ได้เถาเป็นกินก็ข้าวเหนียว กินเนี่ยข้าวเหนียวว่ามีค่ะลงไปพุ่นค่ะ แล้วเราดึกสะดุ้งใส่มอง มามัมอะไรมัมลูก หนูอยากลงไปพุ่นค่ะ แล้วเราดึกสะดุ้งใส่มอง มามัมอะไรมัมลูก หนูอยาก กินมะเขือต้มกับตำบักหุ่ง เอาไหม เราทำให้ หมกอันกินข้าวเหรอ ร้านน้อยว่าหม่ำหม่ำครับ หม่ำหม่ำได้บัน มันอยากกินข้าวบ่ เอาข้าวไหมลูกเอาไหม
ตลอดเวลาใช่ครับ
ไม่จำกัดด้วย
ไม่จำกัดครับ
ตอนนี้แหละย่าใส่ กะทิใส่ให้คุณตาแล้วก็คั่วแห้งๆ คั่วแห้งๆครับหมออูอูใส่หม้อค่ะ อูใส่หม้ออูแห้งๆนะคะ ออกใหม่ๆจะหน่อย แล้วสิไปให้ได้เถาเป็นกินก็ข้าวเหนียว กินเนี่ยข้าวเหนียวว่ามีค่ะเด้เนี่ย ตำมั่วตำซั่วเพิ่นนี่ล่ะ อืม หมออูอูใส่หม้อค่ะ อูใส่หม้ออูแห้งๆนะคะ ออกใหม่ๆจะหน่อย แล้วสิไปให้ได้เถาเป็นกินก็ข้าวเหนียว กินเนี่ยข้าวเหนียวว่ามีค่ะ ก็ข้าวเจ้า ข้าวกับตำบักหุ่งค่ะ
จุดเด่นของอาหาร
มีหมกปลาน้อยน้ำด้วยค่ะด้วยพี่น้อง หมกปลาน้อยน้อยล่ะค่ะ
อาหารของเราเนี่ยเราคัดสรร
หมกปลาซิว
ที่สด
พระเจ้าคือสะดุ้งยั่วอันน้องสร้างค่ะ
นะครับ
ยายก็เลยไป
แม้แต่
ขอน้ำเพิ่นมากินค่ะ
ปลา
ยายตำ ตำ
แพงๆนะครับใช่ครับของดีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น หมูจันเราเนี่ยแต่ว่า
ได้แกงเผ็ดเนื้อหมู
การที่
ให้คุณตา
เป็นครัวกลางเป็น
ใส่ มะพร้าวซ่อนหนึงค่ะ
ระดับหนึ่งมาแล้ว
ซ่อนแกงขั่ว ฝนตกแห้งเมื่อคืนเนี่ย น้ำออกจากยามถึงนี้ลำน้ำยาม ได้แกงเผ็ดเนื้อหมู
การที่
ให้คุณตา
เป็นครัวกลางเป็น
ใส่ มะพร้าวซ้อนนึงค่ะ
ระดับหนึ่งมาแล้ว
ซ้อนแกงขั่ว
จริงๆเนี่ย
อร่อย
ตอบโจทย์ pain point ของหลาย ๆ ที่นะครับ เพราะว่าลูก
อร่อยมากๆเลยกินไหม
จะต้องสั่งจองแต่ของเราเนี่ยสามารถสั่ง
มะเขือต้ม จะคำละหน่วยละหน่วย
มีปลิงนะครับ แล้วก็มี
ปลาซิวหน่อย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเห็นอยู่ก็คือ
มันก็เอามาให้ค่ะ
ด้วยครับใช่ครับ
ถ้ามาที่ร้านคือไฮไลท์เลยพระกระโดดกำแพง
ก็มะเขือต้ม
หาทานยากมาก
บากันนะคะ เอาไหม เราทำให้ หมกอัน หมกอูอูใส่หม้อค่ะอูใส่หม้ออูแห้งๆนะคะออกใหม่ๆจะน้อย แล้วสิไปให้ได้เถาเป็นกินก็ข้าวเหนียว กินเหนียวข้าวเหนียวว่ามีค่ะ อืม ตำมั่วค่ะ มีหน่อไม้ มีลูกชิ้นปลามีหมูยอมีถั่วมีถั่วงอกค่ะแต่ว่าบ่มีสมผัก
ต่างๆแน่นอนเริ่มต้นหน่อยครับ
เอาไหม เราทำให้ หมกอันเข่ากับตำบักฮุ่งค่ะ
จุดเด่นของ
มีหมกปลาน้อยน้ำด้วยค่ะด้วยพี่น้อง หมกปลาน้อยน้อยละค่ะ
อาหารของเราเนี่ยเราคัดสรร
หมกปลาซิว
ถ้ามาที่ร้านคือไฮไลท์เลยพระกระโดดกำแพง
ก็มะเขือต้ม
หาทานยากมาก
ตลอดเวลาใช่ครับ
ไม่จำกัดด้วย
ไม่จำกัดครับ
ซ่อนอย่างไรย่าใส่
มากอยากทาน
ปลาซิวใส่ให้คุณตากับขั่วแห้งๆขั่วแห้งๆครับ
ก็
อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างต้องมาลอง
แซ่บค่ะพี่น้อง
สั่งได้เหมือนกันเนาะ นี่ถัดมาเมนูต่อไป
แซ่บ
นี่คือปลาแบบสด
ครับเป็นปลาเก๋าสองภาษาครับ
ตำมั่วสิมิน้ำไม้พร้อม ขาดแต่ผักกาดดองอย่างเดียว
เนื่องจากว่า
ได้แกงเผ็ดเนื้อหมู
การที่
ให้คุณตา
เป็นครัวกลางเป็น
ใส่ มะพร้าวซ้อนนึงค่ะ
ระดับหนึ่งมาแล้ว
ซ้อนแกงขั่วเข่ากับตำบักฮุ่งค่ะ
จุดเด่นของ
มีหมกปลาน้อยน้ำด้วยค่ะด้วยพี่น้อง หมกปลาน้อยน้อยละค่ะ
อาหารของเราเนี่ยเราคัดสรร
หมกปลาซิว เอาข้าวของยายไหม
เนื่องจากว่าเรามีระบบ
ได้แกงเผ็ด
การจัดการที่
เนื้อหมู ให้คุณตา
เป็นครัวกลางเป็นอะไร
ใส่
เป็นการเตรียม
มะพร้าวซ้อนหนึ่งค่ะ
ระดับหนึ่งมาแล้ว
เพราะฉะนั้น
ซ้อนแกงขั่ว
อยากทาน
เข้ากับตำบักหุ่งค่ะ
เด่น เป็นยังไงบ้างคะ
จุดเด่นของอาหารแน่นอนก็เป็นความ
มีหมกปลาน้อยน้ำด้วยค่ะเด้อพี่น้อง หมกปลาน้อยน้อยล่ะค่ะ
ก็อาหารของเราเนี่ยเราคัดสรร
หมกปลาซิวกินข้าวเหรอ ร้านน้อยว่าหม่ำๆครับ หม่ำๆได้บัน มันอยากกินข้าวบ่ เอาข้าวไหมลูกเอาไหม